สวัสดีค่ะ เจาะดวงนักล่าฝัน by CLEO นะคะสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะ มาอยู่กับบูมนะคะแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นแล้วก็มารอดูกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆนักล่าฝันคนไหนแล้วก็ใครนะคะที่เหลืออยู่มีดวงเฉิดฉายที่สุดค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ ราศีมีนนั่นเองค่ะ น้องภูมิ V สอง ค่ะ น้องเนี่ยมีความมั่นใจฮึกเหิมเต็มพิกัดนะคะ อาจจะมีการปล่อยหมัดฮุกสุดท้ายค่ะ เตรียมสกัดดาวรุ่งแบบที่กรรมการเนี่ยถึงกับต้องอ้าปากค้างนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เหมือนหนอนผีเสื้อที่ลอกคราบออกพร้อมผงาดโบยบินในค่ำคืนของการเปลี่ยนแปลงชั่วพริบตานั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะแววตาลีลาอารมณ์เนี่ยจัดเต็มครบเครื่องเฉือนตัวเต็งขวัญใจพ่อยกแม่ยกกันหลายๆคนในบ้านกันเลยทีเดียวละค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าน้องภูมิเนี่ยจะเฉือนเฉือนไปได้จริงหรือเปล่านะคะ มาที่ราศีกันต่อไปเลยดีกว่านะคะ กับน้องแม็กค่ะ ราศีเมษนั่นเองนะคะก็ไม่รู้ว่าดวงน้องเนี่ยจะดีขนาดไหนค่ะ น้องแม็ก V หก ของเรานะคะกับราศีเมษค่ะ ขุดเอาเรี่ยวแรงทุกมุมในตัวเนี่ยมาขจัดความกังวลในใจได้สำเร็จนะคะ ฝีมือฝีปากเนี่ยเข้าขั้นสูสีกับเพื่อนๆในบ้าน เอ เอฟ เลย งานนี้นะคะก็ต้องมาดูกันค่ะกับความเฮงนะคะจากคะแนนของมหาชนค่ะ เอาเป็นว่านะคะน้องเนี่ยจะเป็นม้ามืดในโค้งสุดท้าย สุดท้ายกลายเป็นอัศวินม้าขาวที่คว้าชัยชนะไปแบบเนียนๆหรือเปล่าค่ะ แหมถ้าเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาแล้วก็มารับบูมไปด้วยแล้วกันนะคะ อยากจะไปยินดีในชัยชนะของน้องนะคะ มาที่ราศีต่อไปดีกว่าค่ะ กับราศีกันย์น้องเอมนั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าน้องเนี่ยจะเฉิดฉายหรือเปล่าค่ะ สำหรับราศีกันนะคะน้องเอม วี สิบสอง ค่ะชัยชนะที่คว้ามาได้นั้นเนี่ยจะต้องชนะใจตัวเองค่ะ เรียนรู้ยอมรับความแตกต่างนะคะกับบทเรียนใหม่ๆ แบบไร้ความสงสัยนะคะที่สำคัญค่ะ ขยันตั้งใจแบบที่เป็นอยู่แหละคือจุดเริ่มต้นค่ะของโอกาสที่จะเป็นคนสำคัญคนต่อไปในวงการบันเทิงค่ะ ยังไงเนี่ยเสน่ห์ฉายแสงนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องหันมามองน้องเอมแน่นอน ยังไงเนี่ยความขยันความอดทนนะคะแล้วก็เปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะของนักแสดงนักร้องและก็ศิลปินแน่นอนอยู่แล้วนะคะ มาราศีต่อไปเลยดีกว่านะคะสำหรับราศีตุลค่ะ น้องน้ำของเรานี่ก็เฉิดฉายไม่แพ้กันนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคะแนนพ่อยกแม่ยกเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเรามาดูดวงของน้องกันค่ะ น้องน้ำ วี สิบเอ็ด นะคะกับราศีตุลเนี่ยโอ้โหพริ้วไหวดังสายน้ำจริงๆค่ะ คาดเดาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมีวิธีการช่วงชิงคะแนนจากเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกที่นิยมนะคะไม่ว่าจะเป็นความสนุกความมันนะคะแล้วก็ผุดมาจาก inner ของน้องน้ำล้วนๆนะคะรับรองค่ะว่าคณะกรรมการเนี่ยอาจจะต้านพลังของมหาชนที่โหวตให้น้องน้ำเนี่ยไม่ไหวเลยล่ะค่ะ แหมชอบตรงที่พริ้วไหวดังสายน้ำเหมือนชื่อน้องน้ำเลยนะคะยังไงพ่อยกแม่ยกเนี่ยให้คะแนนแล้วก็โหวตน้องๆกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะมาราศีสุดท้ายดีกว่าค่ะราศีพิจิกนั่นเองเรามาดูนะคะว่าคนสุดท้ายคนนี้เนี่ยจะดวงดีหรือเปล่าค่ะ ปิดท้ายกันเลยนะคะสำหรับราศีพิจิกนั่นก็คือน้องคิว วี สิบ ค่ะยังไงเนี่ยต้องบอกน้องคิวไว้นะคะว่าต้องหมั่นปล่อยวางค่ะปล่อยความคิดความรู้สึกในใจที่ทำให้น้องคิวเนี่ยรู้สึกประหม่าค่ะความสุขของชัยชนะเนี่ยคือการได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ฝันให้ดีที่สุดนะคะไม่ว่าผลสุดท้ายของการตัดสินเนี่ยจะเป็นเช่นไรก็ตามแล้วออร่าของความเป็นศิลปินของน้องเนี่ยยังไงเนี่ยก็จะค่อยๆเปล่งแสงออกมาเองแน่นอนนะคะน้องคิว และนี่นะคะคือเจาะดวงนักล่าฝัน by CLEO นะคะแล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วยังไงก็ให้ทุกๆคนเนี่ยรอลุ้นกันละกันว่าใครจะเป็นสุดยอดของนักล่าฝันนะคะ True Academy Fantasia Season สิบเอ็ด ในปีนี้นะคะยังไงหมดเวลาของบูมแล้วค่ะกับเจาะดวงนักล่าฝัน by CLEO ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ